สุขใดไหนเราจะเทียบเท่าไออุ่นพระคุณของแม่เมื่อลูกทั้งสี่อะไรแม่ โอ้ร่มใสใบหนาราจากแล้ว สิ้นวีแววรับไปไม่คืนหัน เคยโอบอุ้มลูกหลานมานานวัน หักสะบั้นใบหล่นต้นโค่นลง แม่คือพระแม่คือพรหมบ่มนิสัย แม่สอนให้เป็นคนดีที่ประสงค์ แม่นำสร้างฐานะให้มั่นคง แม่สูงส่งประเสริฐยิ่งกว่าสิ่งใด เมื่อหกล้มเจ็บไข้ใครหนอช่วย เจ็บแทบม้วยลูกได้แม่คอยแก้ไข มีเหตุร้ายอยู่กับแม่แล้วปลอดภัย แม่ช่วยให้สิ่งเลวร้ายกลายเป็นดี แม่เลี้ยงลูกทุกคนจนเติบใหญ่ เพื่อหวังให้ลูกรักมีศักดิ์ศรี อยากให้ลูกทุกคนเป็นคนดี อยากให้มีที่ดินสินเงินทอง ยามพ่อไปทำงานก็ยังมีแม่อยู่เคียงข้าง ความอ้างว้างพอบรรเทาคลายเศร้าหมอง มาบัดนี้ไม่มีแม่มาเคียงคอง ความหม่นหมองกลับเริ่มเพิ่มทวี ลูกอยู่หลังจะจำคำแม่สอน อย่าอาวรณ์ไปเถิดเกิดสุขี ดวงวิญญาณขึ้นสู่ฟ้าสุขขาวดี อันเป็นซี่สิ้นทุกข์ สุขนิรันดร์